สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดารถมือสองไม่ต้องวัดดวงบายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เดินทางมาสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ มาถึงคิวของโมเดลล่าสุดนะจากค่าย Isuzu แน่นอนโฉมนี้เห็นก็รู้กันว่าเป็นโมเดลปัจจุบันใหม่ล่าสุดพลานุภาพพลิกโลก นะครับถามว่าพลิกโลกไงคือเขาออกแบบมาค่อนข้างล้ำนะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะล้ำยุคล้ำสมัยมากไม่ว่าจะเป็นหน้าตากริวหน้าไม่ว่าจะเป็นโฉมของ D-Max เองหรือว่า m ิ X เองเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตากับการออกแบบ ของคนไทยสักเท่าไหร่นะครับออกแบบมาค่อนข้างล้ำ ก็ตามสโลแกนเขานะครับ พลานุภาพพลิกโลกนะพลิกอะไรแบบไหนยังไงนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะสำหรับ รถยิ่งใหม่คนยิ่งกลัวผมยังบอกอย่างนี้เลยรถมือสองเนี่ย ไม่รู้ว่าได้มายังไงแบบไหนยังไงรถมันมีปัญหามาหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่ผู้ซื้อลูกค้าเป็นกังวลมากนะครับเราก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพราะว่าช่องที่เราทำขายเราทำขายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่องที่เราจะมีโอกาสพูดคุยกันอาจจะยาวขึ้นหน่อยนะครับมาบอกนะมาบอกอาจจะมาบอกหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะเท่าที่ผมรู้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะครับหรือหลายคนที่อยากจะเพิ่มเติมก็คุยกันในช่องนี้ได้นะวันนี้ถึงคิวของเจ้า V-CROSS M นะครับตัวท็อปสุดนั่นเองนะออโต้โฟนะครับออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อกับเจ้า V-CROSS M ตัวนี้ ก็ถ้าเอาง่ายๆก็กระบะสี่ประตูเงินล้านอะนะครับล้านเกือบล้านสองมั้งตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดตอนเปิดตัวน่าจะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ใช่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เกือบล้านสองเลยทีเดียว มาดู กันหน่อยว่าการออกแบบนะเริ่มจากตัว เครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ก่อนเห็นว่าตัวนี้เป็นเป็นการปรับก็เรียกว่าปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งบอดี้รูปลักษณ์ภายนอกภายในเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้คือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดคือทิ้งแบบเดิมที่ที่เคยทำมานะครับที่เคยทำมามาดูกันว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แน่นอนถ้าตัวท็อปสุดของ Isuzu เราก็จะนึกถึงเครื่อง สามพัน นะครับบล็อกเครื่อง สามพัน ของมันเร็ว นะครับ เอาขนาดฝาครอบเครื่องนี่ยังพลิกโลกเหมือนกันนะ <laughs> ฝาครอบเครื่องนี่ก็ยังก็ยังแบบดูดูแปลกตาดีเหมือนกันนะก็เป็นบล็อกเครื่อง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แต่ตัวนี้เป็นดีเซลเทอร์โบหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าอ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบม้า ฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่า Isuzu อืดตอนนี้นะครับตัดปัญหาไปได้เลยนะตัดปัญหาไปได้เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบม้า สามพันหกร้อย รอบนะครับแรงบิดสูงสุดที่สอง ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่า แรงจัดประหลัดบอกเดิมๆนะครับเพราะจริงๆแล้ว Isuzu เขาบ่นกันเยอะว่าตัวก่อนมันอืดใช่ไหม นะครับตัวอืดไปรีมงไปต้องไปรีมง remap ไปดันลงรางผมว่าตัวนี้เขาฟังเสียงผู้บริโภคนะ ให้มาก็เต็ม max อะเต็ม max พูดถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์อ่ะมาดูกันว่าไม่ต้องวัดดวงยังไง เริ่มเริ่มจากนี้เลย นะโอเคนี่คือเครื่องเครื่อง สี่ เจ เจ นะครับก็คือเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu นะครับก็จะมีเลขเพจนะครับเป็นภาษาไทยเลยอ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายนะครับเป็น ภาษาไทยทั้งหมดนะยกเว้นรหัสเครื่องในคือถังมันจะมีแบบรถนะครับแบบรถเวลาเราเช็คยอดจัดเช็คอะไรไงเขาจะดูแบบรถเลขเครื่องเลขถังแบบเกียร์เลขเครื่องยนต์หมายเลขแชสซีเนี่ยเห็นไหมเขาจะติ๊ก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 ผ่านการ คิว ซี เหมือนกันนะลูกดีเบตก็จะเหมือนของโตโยต้านะครับดีเบตเป็นวงกลมแล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างในนี่คือดีเบตแท้ที่ยิงมาจากโรงงาน นะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยมือของเรานี่แหละเนี่ยมือเราเนี่ยนะ สามารถเช็คโดยการล้วงเข้าไปนะครับล้วงเข้าไปใต้เลดีเบตนี่แหละเนี่ยล้วงเข้าไปเลยนะครับกล้องมันตามไปไม่ได้หรอก <laughs> วิธีผมจะบอกวิธีการคือหมุดที่ยิงนะครับถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันจะสั้นจุดปุ๊ดนะครับ นะถ้าภาษากลางเขาเรียกว่ามันสั้นมากนะครับสัมผัสไม่ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของของลูกดีเบต ให้โผล่ให้มาให้สัมผัสนิ้วได้คือมันจะสั้นมากนะครับเนี่ยสองตัวเนี่ยเวลาล้วงเข้าไป นี่คือการดูความเดิมของรถ Isuzu ทุกรุ่นทุกพศนะครับเวลาสัมผัสเพจนะครับถ้าล้วงเข้าไปแล้วลูกดีเบตยาวเข้าไปเป็นนิ้วเงี้ยไม่ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้ แน่นอนอ่ะไอ้ดูการดู ฝากระโปรงดูแก้มซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับก็จะมีการดูเพจนี่สำคัญนะครับว่ารถอาจจะมีอุบัติเหตุด้านหน้ามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะพวกคานนงคานหน้าก็ดูเหมือนกันนะครับก็จะมีการมีเม็ดอาร์คนะมีเม็ดอาร์คมีอาร์คจากโรงงานนะครับหรือฝากระโปรงเองก็จะมีข้อมูลบำรุงรักษาที่เป็นสติกเกอร์โครเมียมนะครับติดมาจากโรงงาน แล้วก็จะมีการย้ำอาร์คนะครับย้ำอาร์ค โรงงาน ส่วนพวกห้องโครงห้องเครื่องนี่ถ้าคานหน้าผ่านแล้วห้องโครงเครื่องก็ไม่ต้องไปดูเพราะว่าการแต้มทรงแต้มสีต่างๆคือเขา mark เขา mark มาจากโรงงานเนี่ยมันก็ต้องเดิมอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถปีใหม่ๆเนี่ยคนคิดเยอะอย่างที่ผมที่ผมบอกนะครับ ยิ่งใหม่คนยิ่งกลัวว่า รถไปชนไปคว่ำหรือเปล่าถึงขั้นแบบว่าเจ้าของเดิมตายหรือเปล่านี่อันนี้ก็มีมีมีคำถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าคิดจะออกรถมือสองก็ซื้อกับมงคลนะผมว่า คือด้วยฝ่ายจัดซื้อเองเนี่ยเขาค่อนค่อนข้างเช็คเช็คละเอียดนะครับเช็คละเอียดเพราะว่าทุกวันนี้ข้อมูลมันเป็น Big Data ที่ผมบอกในหลายๆคลิปไปแหละ มันสามารถเช็คได้หมดเลยขอให้คุณมีสำเนาเล่มมีเลขเครื่องเลขถังเนี่ยคุณเช็คได้แม้กระทั่งว่ารถเข้าศูนย์ที่ไหนเคลมประกันที่ไหนนะครับเลขไมล์ที่แท้จริงกี่กิโล ซึ่งมันเช็ครายละเอียด detail เจาะลึกได้มากกว่านั้นก็มีนะครับเช็คต้นเช็คซากโอ้เช็คโอ้โหมันเช็คได้หมดนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อผู้ซื้อที่เขาซื้อเขาซื้อมาขายให้เราเนี่ยเขาต้องเช็คละเอียดถึงขั้นนั้นอยู่แล้ว แต่แล้วกว่าจะมาถึงมือผู้บริโภคเนี่ยคือเราก็ไปเช็คอีกก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า ทางมงคลเองเนี่ยซื้อรถราคาเนี่ยคือ เป็นล้านนะพูดง่ายๆนะครับรถกระบะราคาเป็นล้านเนี่ยหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่แหละที่มันราคาแพงๆเนี่ยยิ่งต้องเช็คละเอียดกว่ารถราคาถูกๆฉะนั้นแล้ว ลูกค้าที่มาซื้อเองเนี่ยที่ผมบอกไปก็ไม่ต้องวัดดวงนะไม่ต้องวัดดวงเลยการเช็คการดูอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถดูเบื้องต้นตามที่ผมแนะนำได้นะครับดูได้หมดนะครับเพราะว่ารถคันไหนที่ทำมาผมก็รีวิวคลิปก่อนๆไปแล้วอย่างรถปีเก่าๆเนี่ยก็มาอะไรแล้วแต่จะเจอรถใหม่ๆเข้ามาเยอะเพราะว่า ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเนี่ยเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบ คือแหวกตลาด แหวกตลาดหมายความว่าเป็นรถที่ ที่อื่นไม่ค่อยมีขาย นะอย่างรถปีเนี่ยโมเดลสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยผมเชื่อว่ามีน้อย dealer มีน้อย ร้านที่จะเอามาวางจำหน่ายวางขายนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งละด้วยต้นทุนที่สอง สองก็คือเมื่อราคามันสูงมากมันชิดกับรถใหม่มากคนก็ ไปรถใหม่นะครับทั้งที่ถ้าเราบวกลบคูณหารจริงๆเนี่ยเวลาเรามาตั้งขายมันก็จะหารถใหม่อยู่เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควร <laughs> แม้กระทั่งล้อแม็กเนี่ยนะครับแม้กระทั่งล้อแม็กนี่ก็เป็นลายที่แปลกหูแปลกตาเหมือนกันนะ คือผมจะบอกว่าไง การออกแบบของ Isuzu ยุคหลังๆมาเนี่ยเหมือนกับ รถไฟฟ้าของจีนเลยนะ นะครับการออกแบบการ ความเป็นอ่าเป็นเหลี่ยมเป็นการเรียกอะไรเล่นเลดไลน์เล่นลายเส้นของเขาเนี่ย เหมือนกับรถไฟฟ้าเหมือนกับรถอนาคต ก็ไม่แปลกนะครับ <laughs> ล้อแม็กนี่เหมือนรถไฮบริดเลยนะผมผมล้อลายนี่ผมเคยเจอในของของอะไรของ Honda ที่เป็นไฮไฮบริดใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับส่วนการเล่น การเล่นลายอะไรต่างๆก็ไม่เยอะนะครับเป็นการตัดสี two-tone ระหว่างสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกหรือว่ามุกเอเวอเรสต์ตัดกับสีเทาดำก็จะเป็นการเล่นซุ้มล้อสไตล์ของ V-Cross สี่คูณสี่ แล้วก็เห็นบอกว่าตัวนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าตัวนี้เอง ภายในเหมือนกับรถ luxury เลย เหมือนกับตัวเอาตัวของ MU-X มา มานำเสนอนะครับมานำเสนอว่าตัว MU-X ตัวเนี้ย ภายในเหมือนตัว MU-X นะภายในเหมือนตัว MU-X เลยออกแบบเหมือนกับรถ luxury car ถ้าเข้ามาภายในเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นรถกระบะสี่ประตูเนี่ยท่านจะดูไม่ออกแน่นอนนะครับ ด้วยระบบ ต่างๆนี่ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับค่อนข้างที่จะลงตัว สวยงามเลยอะพูดง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้นะอยากจะได้ตัวนี้ก็มงคลได้นำมาเห็นรีวิวขายไปแล้วนะเดี๋ยวผมเอามาเอามาเอามาอะไรให้ฟังมาขออนุญาตดูภายในนิดหนึ่งอาจจะมืดนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้ ฝนที่อุบลฝนตกนะครับฝนตก เออผมลืมลืมให้ดูตอนสตาร์ทนะครับ ข้อดีนะครับข้อดีของ V-Cross ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำเตือนอะไรต่างๆฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยอัปเกรดนะอัปเกรดเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมด นะภาษาไทยทั้งหมดเลยนะอันนี้เดี๋ยวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางโอเค มา มาดูกันที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เริ่มกับการสตาร์ทเลยดูที่หน้าปัดนะฮะ นี่ นี่เห็นไหมฟังก์ชันทุกอย่าง เป็นภาษาไทยหมดเลยการบำรุงรักษาน้ำมันเครื่องไส้กรองยางเยิงเห็นไหมเป็นเมนูภาษาไทยนะเข้าใจได้ง่ายๆเลยนี่ คันนี้ก็วิ่งไป สี่หมื่น โลก็เท่าไหร่ปี สิบเก้าใช่ไหมโมเดล สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็ สาม ปีมาละก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่
เงื่อนไข
ใช้งานง่ายนะใช้งานไม่ใช่ใช้งานน้อยพูดผิดใช้งานน้อยแล้วก็ใช้งานง่ายเพราะเป็นเมนูภาษาไทยนี่ดูคำเตือนดูจอ มอนิเตอร์เขาเนี่ยเป็นจอขนาดใหญ่เป็นฟังก์ชันภาษาไทยทั้งหมดคำตกคำเตือน จบใช้งานง่าย
และจะไม่มีการปรับขึ้นราคาค่าทางด่วน
นี่เห็นไหม รวมถึงระบบนำทางนี่นี่ผมอยู่ที่บ้านดอนกลางนะบ้านดอนกลางเนี่ยสังเกตไหมเชียงเชียงกูลนี่มีครบหมดมา location ผมอยู่ตรงไหนแบบไหนเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานได้ง่ายมากเมืองอุบลราชธานีแล้วก็การออกแบบระบบแอร์เหมือนกับรถรถแข่งเลยนะ สังเกตปุ่มกดนี่เหมือนกับรถ รถแข่งรถ drift ในสนามนะครับความคลาสสิกการออกแบบของเขารวมถึงหัวเกียร์เนี่ยเหมือนกับ บี เอ็ม เลยนะ นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ตัวนี้ มาพร้อมฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็มี diff lock หลังให้ด้วยนะครับมี diff lock ให้ได้แล้วนะ
ที่ เก้า วันปิยมหาราช
ก็ถือว่าฟังก์ชันก็ใช้งานได้ง่าย
วันชาติหรือวันพ่อแห่งชาติ
นะครับอาจจะไม่ได้เยอะรุงรังอะไรมาก แต่ว่าการออกแบบก็ เหมือนที่ผมบอกเหมือนรถเก๋งเหมือน MU-X เหมือนรถ luxury เลย เห็นเขา เอ่อ analyze กันก็ชื่นชมกันเยอะนะ Isuzu ตัวนี้ออกแบบมาแต่ว่าหน้าตาอาจจะดูแปลกหูแปลกตาหน่อยนะแต่เชื่อว่า จากยอดขายที่เห็นรถป้ายแดงขายออกมาก็ ก็ดูดีพอสมควรนะสำหรับเจ้า V-Cross M ตัวนี้ อันนี้คือฟังก์ชันภายในนะอันนั้นคือปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยหลักในเรื่องของการดูรถหรอกแต่ผมพูดให้ฟังเฉยๆชื่นชมนะชื่นชมในการออกแบบให้เข้าใจได้ง่ายอันนี้อันนี้ คนที่แบบบางทีขึ้นคำเตือนเป็นภาษาอังกฤษอะไม่รู้จะขี้เกียจไปหาแปลอย่างนี้มันก็หาได้หรอกใน Google นะครับผมก็คนนึงแหละอ่านไม่ออกหรอกนะ <laughs> พอเข้าใจได้แต่ไม่ไม่สามารถแปลได้ทุกคำหรอกก็สามารถแกะดูได้เหมือนกันนะครับไปดูรถที่ไหนเขาแกะดูได้หมดแหละนะครับแกะดูได้หมดเขาไม่หวงแน่นอนนะครับซึ่งร้านเราก็ลูกค้าอยากสนประสงค์ที่อยากแกะดูก็แกะเลยนะครับอย่าเอากรรไกรมาตัดของผมก็พอนะแกะดูได้หมดหน้าซอกนอกในต่างๆพวกนี้ มันดูง่ายในรถใหม่มันจะดูง่ายไงเพราะว่าถ้ามีการแกะมีการแงะมีการขันมาเนี่ย อืมมันก็มันก็ง่ายนะ นะครับ มันก็เช็คเช็คได้ง่ายๆ จริงๆผมอยากจะถ่ายให้ดูข้างในชัดๆนิดนึงแต่ว่าฝากไปดูในคลิปคลิปขายก็ได้วันนี้มันอาจจะมืดนิดนึง เพราะฟังก์ชันภายในบางทีเราเปิดไฟเต็มระบบเนี่ยปุ่มกงปุ่มกดหน้าจออะไรต่างๆเนี่ย มันจะ ดูหรูหรามากมันดูหรูหรามากแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาวัดดวงเดียวเนี่ยอย่างซอกพวกนี้อย่างซอกพวกนี้ บางทีอาจจะโดนรถอาจจะโดนยนชนด้านข้างมานะชนด้านข้างมาอาจจะมอไซค์ตำรถชนตำเนี่ย ก็ดูได้หมดแหละเนี่ยนะดูได้หมดน็อตเนี่ย ดูซอกประตูด้วยเพราะว่าบางที การใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยเอาเราอาจจะดูแค่ด้านหน้ากับด้านหลังไงบางทีโดนด้านข้างมาก็มี นะรถมือมือสองปัจจัยอะไรต่างๆมันมีเยอะหมดแหละ มันมีเยอะหมดเราสามารถที่จะขอดูรายละเอียดต่างๆได้อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรผมขอไปเปิดดูฝั่งนั้นว่ามันจะมันจะสว่างมันจะสว่างกว่าฝั่งนี้ไหมเพราะว่าผมดูแล้วเมื่อกี้มืดมากมืดมากมืดมาก สังเกตว่า V-Cross ตัวนี้จะตัดจะตัดตัว sport bar ออกไปนะครับจะตัดตัว sport bar เพราะว่าบางทีมันก็เป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้ใช้งานอาศัยเท่เฉย อันนี้ก็ตัดตัวตัดตัวออกไป นะ ไปดูมุมนู้นอาจจะจะจะดูชัดกว่านี้นะครับอาจจะดูชัดกว่านี้นะครับ ดี ดี ไอ V-Cross M คือตัวท็อปสุดนะครับ กล้องหน้าหลังเซ็นเซอร์ระบบหนึ่งระบบเนมีครบหมดนะครับ นะ แล้วก็มีคนอำกันเล่นนะอะไรนะฝาฝาท้ายแบบผ่อนแรง นะผ่อนแรงแล้วมีคนเล่นมุกนี้เยอะละผมไม่เล่นดีกว่านะครับ <laughs> คน ให้คนเพื่อนเปิดช่วย <laughs> ไม่มีไม่มีนะครับระบบฝาท้ายไฟฟ้าของ รถกระบะนี่มันน่าจะไม่มีสักรุ่นนะตอนนี้นะครับยังยัง ยังไม่มีใครทำ <laughs> อ่ะสี่คูณสี่นะครับ diff lock diff lock เอออ่าข้างหน้าไม่มีคน complain นะแต่ข้างหลังมีคน complain เยอะไอ้ไฟท้ายสองก้อนตัวเนี้ย ออกแบบแปลกตาดี นะออกแบบแปลกตาดี ผมขออนุญาตเหยียบเบรกให้ดูนะเดี๋ยวพลอยถ่ายให้ดู ออกแบบค่อนข้างแปลกตาดีคนก็ คอมเมนต์เยอะนะทั้งด้านข้อเสียและข้อดีอะไรมาเนี้ยนะครับมันก็เขาเรียกว่าหน้าดาราแต่ท้ายอาจจะไม่ดาราตามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ด้านในเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับที่ผมพูดถึง น่าจะสว่างขึ้นกว่าเดิมไหม น่าจะได้นะนี่ ชุดเครื่องหนังที่ออกแบบมาของ Isuzu นี่ต้องชื่นชม match กับตัวรถนะครับ match กับตัวรถ เป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม ภายในคุมโทนดำอยู่แล้วนะเป็นกระบะสายพันธุ์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับการออกแบบการเล่นเล่นลายกันเห็นไหมสังเกตนะครับ นะ เป็นลักษณะแบบ ชุดอ่าช็อปเนี่ยโอเคที่พักแขนที่วางแขนเป็นแบบ soft touch นะครับเป็นชุดเครื่องหนังแท้นะมือเปิดอาจจะเล่นเงานะสังเกตการเล่นการเล่นลายเล่นอะไรของเขาเนี่ยถือว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะลงตัว นะครับแอร์ตอนหลังกับที่ชาร์จแบตอะไรพวกนี้ก็มันก็มาคู่กันอยู่แล้วมาคู่กันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถ้าค่ายไหนไม่มีก็เป็นเรื่องยากนะเพราะว่าทุกวันนี้คนขาดโทรศัพท์ไม่ได้ นะครับที่ชาร์จวงชาร์จแบตอะไรพวกนี้ต้องมีครบ ค่ายไหนไม่มีนี่จอดแน่นอนบอกเลย เพราะว่าแบตหมดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับ คนปัจจุบันอย่างผมคนหนึ่งแหละโทรศัพท์แบตหมดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไลฟ์สดกันทั้งวันทั้งคืน <laughs> ไม่ใช่ทั้งคืนหรอกตอบลูกค้าด้วยนี่ สังเกตดูภายในนี่การออกแบบก็จะเป็นตัวคอนโซลคอนโซลนะครับพวงมาลัยหัวเกียร์ฟังก์ชันต่างๆ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของ Isuzu นี่ น่าจะน่าจะถูกใจนะน่าจะถูกใจเพราะว่าน่าจะถูกใจแน่แน่นอนว่าดีไซน์อาจจะดูล้ำดูแปลกตาไปหน่อยแต่เมื่อซื้อไปใช้จริงเนี่ย ก็ น่าจะ ถูกใจ เอฟ ซี ของ V-Cross นะ เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยที่มาใช้การออกแบบ เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยดีกว่า ปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยสำหรับเจ้า Isuzu พลานุภาพพลิกโลกนะ V-Cross M ตัวนี้ถือว่าปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลย โครงเดิมนี่เท่าที่ผมดูเนี่ย ไม่เหลือ ไม่เหลือเลย ทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์ระบบเกียร์นี่คือ ทิ้งบล็อกเดิมไปอย่างสมบูรณ์แบบนะทิ้งบล็อกเดิมไปอย่างสมบูรณ์แบบ คือโครงเนี่ยดูดูใหญ่ขึ้นหึกขึ้น แต่อาจจะไม่ใหญ่เท่า <laughs> เท่าฟอร์ดนะ อาจจะไม่ใหญ่เท่าฟอร์ดแต่ผมว่าน่าจะเป็นรองแค่ฟอร์ดมั้งถ้าพูดถึง body การตีโป่งตีโครงเนี่ย เจ้า V-Cross M ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นรองแค่ฟอร์ด ฟอร์ดอ่า Ranger Raptor อ่า Ford Ranger Raptor นะครับ อาจจะเป็นรองแค่เจ้า Raptor ตัวเดียว เพราะว่าด้วย body ด้วยโครงที่ใหญ่เนี่ยอีซูก็พอสมควรอยู่ พอสมควรอยู่ มาลองดูนะครับ มาลองดูวันนี้อีซูมีจุดไหนที่ต้องดูบ้างผมก็ก็พาดูไปแล้วนะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อรถมือสองแล้วต้องไปเสี่ยงดวง นะครับ การดู นะครับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรมาเนี้ยนะครับ หรือใครที่อยากมีอะไรเพิ่มเติมในการดูเพิ่มเติม จริงๆแล้วก็ปกติตอนนี้รถเข้าใหม่เยอะ ผมอยากจะให้ดูบางทีห้อยลิฟต์ดูด้วยนะครับห้อยลิฟต์ดูด้วย มาดูว่าไปโยกดูบางทีไปโยกดูไปดูว่าลูกมงลูกหมากลูกปืนลูกปืนล้อการปั่นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยมีโอกาสช่วงนี้รถเข้าใหม่เยอะนะครับเข้าวันละสิบกว่าคันบางลิฟต์สามตัวไม่เคยว่างเลยรถเช็ค เช็คกันแต่เช้ายันเย็น มีโอกาสจะโชว์แบบนั้นให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องนะรถมือสองไม่ต้องวัดดวงก็จะมีรถทั้งเก่าทั้งใหม่สลับกันไปหลาย ๆ ค่ายมาเล่าให้ฟังนะครับ มาเล่าให้ฟังนะดีก็ว่าดี นะครับ ตรงไหนที่ออกแบบไม่อาจจะไม่ตรงใจกับผมผมก็จะติไปประมาณนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับรถมือสองมันก็มีดีมีเสียนะครับ ไม่ใช่รถใหม่ด้วยแหละนะครับ จะให้ถูกออกแบบมาให้ถูกใจ ลูกค้าทั้งหมดก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นค่ายอื่นก็ไม่ได้ขายอ่ะถ้าถ้าค่ายนั้นทำมาดีที่สุดค่ายอื่นก็คงไม่ได้ขาย นะครับ มีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันไป แต่สำหรับรถมือสองผมก็มา analyze มา โฟกัสนะครับมาโฟกัสเฉพาะจุดที่หลายคนเป็นกังวล ว่ากลัวจะได้รถที่ ไม่ ไม่ดีอ่ะไม่ดีนะครับเพราะรถมือสองบางคันเนี่ย ราคาไม่ไม่ใช่ถูกๆนะครับซื้อแล้วผ่อนแล้วก็ตกเป็นล้านเหมือนกัน นะก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเจ้า Isuzu นะตัวนี้แหละนะ V-Cross M ตัวนี้โมเดลโฉมปัจจุบันพลานุภาพพลิกโลก กับรถมือสองไม่ต้องวัดดวงกับสอศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับอีกหนึ่งคลิปฝากไว้แล้วกันนะครับฝากกดติดตามไลค์ subscribe และกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะครับขอบคุณที่ติดตามมาถึง อี พี ที่ แปด แล้วสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า V-Cross M ตัวนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ